ตั้งแต่10 กว่าปีละ
อ๋อ10 กว่าปีแล้วโอ้มีผลนะนี่
ครับ ครับ
ติดผลแล้ว
ต้นเป็นอาจารย์เลยล่ะ
ต้นอาจารย์เลยเนาะ
ต้นอาจารย์
อ๋อ
หันหน้าทางนี้หน่อยครับ
เป็นต้นแรกเลยเนาะ
ครับเริ่มแรกแล้วก็ต้นลำไย
มีต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยง
ก็หาวิธีการปลูก เพราะว่าปลูกติดโคนลำไยก็ติดกับโคนเลยล่ะ
ทำ ติดใส่โคนเลยโอ้โหหมากยังเยอะ
นะครับ ถ้าพืชอย่างอื่นน่ะจะไม่ได้กินเลย
แต่ลำไยนี่ได้ผลมากเลยเนาะ
ครับพออยู่กับลำไยเนี่ยผักหวานนี่ เหมือนได้ปุ๋ยอีกชนิดหนึ่ง
อ๋อเหมือนได้ปุ๋ยเลยกินกับลำไยเลยเนาะ
ครับ ครับผมถ้าพืช ถ้าเราเอาลำไยมาแช่อีกมันไม่ขึ้นนะแต่ถ้าเอาผักหวานมาลงนี่ สุดยอดเลย
โอ้โหหมาก ดกมากเลยนะคะนี่
ครับ
อันนี้เอาเป็นพันธุ์ได้เลยเนาะนี่เนาะ
ครับผมสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ยอดก็เยอะนี่
ยอดก็เยอะโอ้ยพันธุ์ดีเลยต้นนี้
ใบใหญ่ ใบใหญ่